เนี่ยค่ะ เอาบ้านทำด้วยขนมนะคะทุกคน สวยไหมน่ารัก เอาขนมทำจริงๆ แผ่นสีน้ำตาลสีน้ำตาลน่ะเป็นขนมกลิ่นอบเชยค่ะ อร่อยมาก <laughs> แล้วก็เอาอันพวกลูกกวาดอะไรนะขนมหวานนะคอฟฟี่อะไรนะมามาประดับนะคะทุกคน นี่เป็นขนมจริงๆนะ ขนมจริงๆค่ะทำทำด้วยทำบ้านค่ะทำบ้านประดับว่างั้นเถอะ <laughs> มาดูบ้านขนมกันค่ะ อันนี้คือบ้านขนมนะคะ เอาขนมทำขนมจริงๆนะ ขนมทำจริงๆค่ะกลิ่นอบเชยหอมมากเลยขนมนะ แล้วก็เอาพวกคอฟฟี่ขนมหวานอะไรนะ่ะประดับนะคะทุกคน บ้านขนมสวยๆสวยๆเป็นกลิ่นอบเชยนี่ค่ะ เห็นไหมคะ บ้านขนมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้มื้อเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะใส่เสื้อสีนี่ต่างคนยูนิฟอร์มนะคะอยู่ไทยใส่ยูนิฟอร์มก็สิใส่เป็นแบบนี้จ้ะมีก็สีชื่อป้ายติดป้ายหยังบ่เอาชื่อใส่ <laughs> บ่เอาชื่อใส่หรอกค่ะ เป็นแค่นี้แหละค่ะมาก็มาอ่านก่อนอ่านอันอ่านรายงานอ่านหยังก่อนเนาะจ้ะเนาะเราก็มานั่งอ่านในคอมพิวเตอร์อ่านหยังก่อน ที่ทำงานก็เป็นแบบนี้ เวลาเราก็ใส่อันนี้ป้องกันเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เราก็จะมีมีหยังหลายๆอย่างอะค่ะที่ป้องกันตัวเองเนาะป้องกันเพื่อจะบ่ให้ติดโควิดโควิดอิหยังซี้เนาะจ้ะเนาะเราก็สิต้องป้องกันตัวเจ้าของแหน่บ่ให้อือนั่นบายเด้อจ้ะเว้าหลายบ่ได้ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนนี่ที่ทำงานนะจ้ะทำงานจ้ะมื้อนี้ใส่อันหมวกอันนี้ใส่อันแนวกันหน้ากากเวลาเราเข้าหาคนอิหยังเนาะจ้ะเนาะสบายดีบ่จ้าทักทายนิดหน่อยเด้อจ้ะทักทายนิดหน่อย